คืนแล้วก็อาบน้ำแล้วนี่มันก็ตาสว่าง
เขาจะมีผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันจะสำหรับคนที่ไม่เคยไปนะครับ
ยังไม่ได้นอนทำอะไรเลย
มันจะมีร้านตัดผมเก่าๆด้วย
มันก็แบบ
แล้วก็มีแบบ
ช่วงนั้น
ง่วงมาก
มีร้านขายเทปซีดีเก่าๆสมัยที่เป็นแผ่นเสียงอย่างเงี้ยคือ
ทำงาน
อะไรที่เราเคยเห็นเมื่อ
ก็ตื่นเนี่ย ทำงานนี่ตื่นตี 5 นาที
ยุค 30-40 ปีก่อนนะที่นี่เขาจะจำลองบรรยากาศไว้เหมือนเป๊ะเลย
5นะ ตี 5:45ตื่น
นะครับ
แล้วก็ตั้งแต่เช้าข้าวคลุกปลาให้หมา
หนังกลางแปลงก็มี แต่เขาก็จะผนวกความเป็นทันสมัยไปด้วย
ออกจากบ้าน6 โมงออกจากหลังจากที่ไอ้ระเบิด
อีกอย่างหนึ่งที่กล่าว ไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็คือนั้นมีของกินด้วยเยอะแยะ
มันถึงได้ฮะ
ของกินแบบพวกโบราณโบราณหน่อยฮะที่เราหากินที่อื่น
วันไหนง่วงก็จะแบบว่าไหนง่วงก็ไปต่อ
ชากาแฟ
ไม่ค่อยได้ ชาโบราณอะไรเงี้ยกาแฟโบราณนะครับ
นี่ก็นอนต่อในรถ เอนหลังเอนหลับไปเลย
ไข่กะโหลกก็มีเคยกินแล้ว
ต้องอย่างนั้นน่ะ
สบายที่ทำงานสบาย
ฮะ
มีขนมปังอะไรอีก
ที่ทำงานสบาย
ครก
ที่ทำงานสบายมีเสื่อนะ
ขนมครกมีด้วยเหรอ
มีเคยกิน
นั่งปูตอนนอนใต้โต๊ะ
มีขนมครกด้วยเหรอ ก็ดีครับ
ง่วงไม่ไหว
มันก็แปลกดีเพราะถือว่า มันไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับเขาก็เอาความ สมัยโบราณมา ผนวกกับความทันสมัยให้เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งก็วัยรุ่นก็มาเที่ยวเยอะนะ จริงๆเห็นว่ามันเป็นอะไรที่โบราณ แต่วัยรุ่นก็มาเที่ยวเยอะเพราะว่ามันก็ฮิปฮิปดีนะฮะ มันก็ฮิปฮิปดีเพราะมันก็มีฉากถ่ายรูปเยอะเหมือนกันมี ชิงช้าสวรรค์ด้วย มี วงดนตรีมาเล่น ถ้าพูดถึงมันก็เป็นการผสมผสานกันระหว่าง ความเก่าความใหม่ครับ พูดไปอาจจะยังไม่คิดไม่ออกเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดู นะฮะเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆถ้าพูดถึงนะไอ้พวกร้าน ที่ผมบอกว่าร้านตัดผมร้านขายซีดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันสวยแต่จริงๆแล้วมันก็มันถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็ <laughs> ไม่ค่อยมีคนซื้ออะไร เพราะว่ามันทำไว้สวยๆดูมันดูสวยๆเฉยๆอะแต่เวลาคนไปก็ไปถ่ายรูปหน้าร้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยซื้อกัน อย่างเวลาแบบอ่ะไปตัดผมใครจะไปตัดผมทรงยุคเก่าล่ะใช่ปะ <laughs> หรือจะไปซื้อแผ่นเสียงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ยุคแล้วก็เลยที่นั่นก็จะของกินจะขายดีครับผมแล้วก็คนเขานิยมไป ถ่ายรูปกัน จริงๆมีอีกที่หนึ่ง มีอีกหลายที่เลยตลาดที่หัวหินนะครับ นอกจากที่เพลินวานก็ยังมีตลาดโต้รุ่งอยู่ในตัวเมืองอำเภอหัวหินนะครับก็ตามชื่อเลยที่นี่ก็จะเปิดถึงเช้า แล้วจะขายของกินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีอีกตลาดหนึ่ง ชื่อว่าตลาดจักรจันทร์ใช่ไหมครับพี่
ชิคาด้าใช่ครับ
ใช่ไหม
จักรจันทร์
ตลาดจักรจันทร์หรือซิคาด้ามาร์เก็ตอันนี้ก็เพิ่งเปิด ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวข้อมูลผิดต้องเช็คเป็นระยะระยะ ก็เขาจะขายของ คล้ายๆกับถนนคนเดินครับ แต่จะมีของตกแต่งซะเยอะเหมือนกัน ก็สวยมากเหมือนกันตรงนั้นจะเป็นซิคาด้ามาร์เก็ตหรือตลาดจักรจันทร์เนี่ยจะเป็นทางขึ้นเขาตะเกียบนะครับจะลึกเข้าไปอีก จะลึกเข้าไปเลยอำเภอเมืองหัวหินไปนิดนึงจะเป็นทางขึ้นเขาตะเกียบจะใกล้ๆประจวบแล้วนะครับก็แต่ทริปนี้เราไม่ได้ไปหรอกแต่พูดให้ฟังเผื่อมีโอกาสอีกจะได้มาอีกนะครับจะได้จำที่ผมแนะนำเนี่ยไปได้ ตลาดโต้รุ่งกับตลาดจักรจันทร์นะครับ
ทริปหน้าเกาหลีแล้วไม่ได้มา
แต่ก็ยังมีอีกหลายที่ที่ท่องเที่ยวที่หัวหินที่ถึงแม้ว่าทริปเราอาจจะไปได้ไม่ครบนะครับแต่ก็น่าไป อย่างเช่นสถานีรถไฟหัวหิน ก็สวยเหมือนกันเพราะที่นี่ก็ จะไม่เหมือนกับสถานีรถไฟอื่นมันจะมีความ คลาสสิกอ่ะมันจะสวยเขาจะทำแบบที่หัวหินที่ผมชอบคือมันจะมีเสน่ห์ความเป็นโบราณอยู่ด้วยนะครับ มันจะไม่ว่าจะป้ายจะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างจากที่อื่น ที่นี่คือ มันจะผนวกความคลาสสิกไว้ อันนี้อีกประมาณกี่นาทีครับกว่าเราจะถึงเพลินวานครับพี่เสือ
ประมาณ 15 นาที
15 นาทีตอนนี้เราอยู่ที่
หาดชะอำ
ชะอำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็อีกประมาณ15 นาทีนะครับ
ทำลายดี หลับกัน หญิงมันหลับเหรอ
ผมเพิ่งได้มาหัวหินเมื่อ ก็หลายเดือนก่อนเหมือนกันนะครับตอนนั้นก็เป็นหน้าฝนแหละ ก็ เคยมาพระราชวังมฤคทายวันเหมือนกันนะครับพระราชนิเวศแต่ตอนนั้นก็สามารถเข้าชมได้แต่ชั้นล่าง เพราะว่าที่นี่เขาก็กฎเยอะพอสมควรนะครับเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนตอนนั้นเพราะว่า มันเปียก
ข้างบนขึ้นไป
ก็เลยไม่ให้ขึ้น
แต่ข้างบนขึ้นไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
แต่หลายๆคนจะชอบในเรื่องของความชิล เพราะว่าที่นี่แบบจะบรรยากาศดีครับเดินเล่นอะไรเงี้ย ผมก็มาก็2 ครั้งแล้วแต่เพิ่งขึ้นครั้งแรก มันก็มีอีกหลายที่นะ หัวหินชะอำ หัวหินก็เขาตะเกียบ เขาตะเกียบ มันจะมีที่ที่หนึ่งอ่ะที่ลิงเยอะมากๆเลยครับ ผมคิดว่าบนเขาตะเกียบหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมฮะ บนเขาตะเกียบผมเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งที่นั่นน่ะลิงเยอะของจริงเยอะแบบ เป็นร้อยร้อยตัว เป็นร้อยร้อยตัวเลยฮะ อย่างวันนี้ที่เราไปที่เขาวังอาจจะมี <laughs> ไม่เกิน5 ตัวแต่ว่าที่เขาตะเกียบผมไปนี่เยอะเยอะมากจริงๆ คือ เรียกว่ากลัว <laughs> เรียกว่าแบบตรงไหนลิงเยอะๆเนี่ยไม่กล้าเดินเข้าไปหานะกลัวมันจะลุมจริงๆอ่ะ แล้วก็เวลาเราถืออาหารอะไรเงี้ยมันจะกรูเข้ามาจริงๆผมก็ ถ่ายภาพไปเหมือนกันฝรั่งเขา เล่นไงฝรั่งเขากล้าๆอยู่แล้วฝรั่งเขาก็แบบถือขนมถืออะไรเงี้ยแล้วลิงก็เข้ามาลุมลุมลุม ก็เป็นภาพที่ น่าตกใจเหมือนกัน <laughs> เป็นผมผมไม่กล้านะเดี๋ยวกลัวมัน มาทำร้ายร่างกายเพราะว่าลิงมันก็มีเล็บเหมือนกัน แล้วก็ผมก็ไปที่ไหนอีกนะ สำคัญเลยหัวหินมาแล้วก็ต้องมาชายหาดด้วย ใช่ชายหาดชะอำเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษใช่ไหมครับคือมันจะยาวประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะยาว เป็นแถบเดียวกันประมาณ กี่กิโลนะครับพี่8กิโลป่ะใช่ไหมโอ้โหยังจำได้อยู่ ประมาณ8กิโลชายหาดชะอำนะครับ มันจะยาวเป็นแถบเดียวกันเลยแต่ไม่เหมือนกับที่หัวหินหัวหินนี่จะแบ่งเป็นหลายหาด มันจะมีหาดอะไรบ้าง อันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมมาคราวก่อนนี่ผมไม่ค่อยเที่ยวหาดเท่าไหร่ เพราะผมกลัวดำครับแล้วก็กลัวลมด้วย อย่างที่เห็นนะว่าวันนี้ใกล้ๆลมใกล้ๆน้ำผมไม่ไปเพราะผมขี้เกียจเซ็ตผม <laughs> ผมขอห่างๆไว้ก่อน ก็เลยไปหาที่เที่ยวในเมืองแทนก็เลยแบบ ไป ตามตลาดอะไรต่างๆเงี้ยแต่ที่หัวหินก็มีรีสอร์ทดีๆเยอะมาก อย่างคราวที่ผมมาพักเนี่ย ผมมาพักที่เชอร์รีสอร์ทครับ ซึ่งเชอร์รีสอร์ทเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆร้านปลาทูที่เราได้ไปกิน เมื่อตอนกลางวันนี้เองอยู่ติดกันเลย เรียกว่าตอนที่เรามาร้านปลาทูเนี่ยเราก็ผ่านเชอร์รีสอร์ทด้วย แล้วก็มีอีกหลายที่ เพราะว่าหัวหินถือเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวอันดับต้นๆเลยนะครับจะมีรีสอร์ทระดับ5ดาวอยู่เยอะเหมือนกัน ก็ หลายที่อ่ะตอนผมมาผมศึกษาข้อมูลไง แต่ว่ามันเยอะมากเยอะมากจนแบบ จนเราไม่รู้จะพักอันไหนดีครับ ไม่ว่าจะเป็นอนันตรารีสอร์ท หรือว่าจะเป็น นิทราอะไรคือชื่ออะไรนะเคปนิทราก็มี ครับผม หลายที่มากเลยคือบางคนมาหัวหินเนี่ย ที่เที่ยวเขาก็เที่ยวซ้ำๆมาแหละแต่บางคนเขาเปลี่ยนโรงแรมไง เขามาเปลี่ยนโรงแรมพักเพราะว่าแต่ละที่เขาก็ ให้บรรยากาศในการพักต่างกันนะครับบางที่เขาก็จะเป็นบรรยากาศแบบไทยๆบางที่ก็ modern บางที่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบสแกนดิเนเวียนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางคนแค่มาอยู่ในที่พักก็ ถือว่าได้รับอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าจะมาหัวหินเหมือนกันก็ตามแต่เขาก็บางคนมาพักก็แค่อยากจะเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่กินอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถมาได้หลายครั้งนะครับไม่เบื่อ แต่ถ้าพูดถึงที่เที่ยวจริงๆเนี่ยเที่ยว 2-3 วันก็ครบทุกที่ละ แต่ถ้าเกิดใครมาอยากมาหลายครั้งก็ลองเปลี่ยนโรงแรมดูนะฮะรีสอร์ท5ดาวเยอะแยะที่หัวหินนะครับ มีสถานที่ไหนอีกไหมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงใครเชี่ยวชาญหัวหินบ้างใครมาหลายครั้งบ้างเนี่ย มีสถานที่ไหนที่แบบเด็ดๆอ่ะเพื่อแนะนำเผื่อคนอื่นมา มีคนหัวหินป่ะที่นี่ ไม่มีเป็นอะไรมีแต่คนกรุงเทพเหรอ
นี่แนวอิ่มแล้วหลับกันเนี่ยฮะ
นี่ผมมานี่ผมอยากให้สาระความรู้กลับไปด้วยผมก็ เป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะช่วงนี้ผมก็เวลาว่างจากการทำงานผมก็ ท่องเที่ยวทั่วไทยเนี่ยแหละ Amazing Thailand ก็ไปมาหลายที่แล้วเหมือนกันนะครับหัวหิน ผมได้ไปสวนผึ้งด้วย ก็คือแถวแถวกรุงเทพนะฮะที่ตอนไหนที่พอจะขับรถไปได้ผมไปมาแล้วหลายที่นะครับ ชลบุรีพัทยาหัวหิน สวนผึ้งราชบุรี เกาะช้างผมไปมาแล้วนะครับเกาะช้าง อยู่ใกล้ๆพัทยานะครับ ต้องนั่งเรือไปอีกที่หนึ่งที่คิดว่าอยากจะไปแล้วก็ขับรถไปเองได้ก็กาญจนบุรีนะครับ เพราะที่นั่นรู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่ผจญภัยเยอะ ล่องแก่งอะไรเงี้ยฮะมีแบบ ผาดโผน อะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่า ใครมีเวลาว่างนะครับแล้วก็ยังไม่ต้อง อยากจะทำอะไรยุ่งยากต้องจัดการวีซ่าหรืออะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวไทยดูนะครับมีหลายที่ ไม่แพงด้วย แล้วก็แต่ละที่ก็มีอะไรให้ทำต่างๆกันอย่างเช่นเกาะช้างที่ผมไปเนี่ยมันก็เด่นเรื่อง
เกาะล้าน
น้ำทะเลใส
ไม่ใช่เกาะช้าง
เกาะช้างเกาะล้างเหรอ
เกาะล้าน เนี่ย
พี่ขอบคุณที่แย้งครับเกาะล้านครับเกาะล้าน ชื่อมันคล้ายๆกันผมมึน <laughs> เกาะล้านนะฮะที่อยู่ใกล้ๆพัทยานะครับ ตรงนั้นนี่จะเด่นเรื่องน้ำทะเลใสมากเลย แล้วก็ผมก็ได้ไปดำน้ำที่นู่นด้วย สวนผึ้งเขาก็จะเด่นเรื่องความเงียบสงบสำหรับคนที่อยากจะไปพักผ่อนแบบต้องการความสงบเงียบจริงๆแล้วก็มีแกะด้วยที่สวนผึ้ง ส่วนที่ไหนอีกนะหัวหิน
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวใช่ <laughs> วังน้ำเขียวผมเคยไปวังน้ำเขียวด้วย เวลานี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมอยู่ที่วังน้ำเขียวครับวังน้ำเขียว รู้ไหมครับอยู่ที่ไหน
นครนายก
อะไรนะ อะไรนะ
โคราช
อะไรสุราษฎร์ปราจีนอ๋อ
โคราช
โคราชโอเคผมไม่ได้ยินไง ใช่ครับอยู่ใกล้ๆเขาใหญ่แหละอยู่เลยเขาใหญ่ไปขับต่อไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ เขาใหญ่วังน้ำเขียวใกล้ๆกันนะครับจะอยู่ลึกเข้าไปแต่วังน้ำเขียวเนี่ยผมชอบมากคือเขาใหญ่เนี่ยมันจะเจริญใช่ป่ะครับ มันจะมีอะไรทำเยอะมีพาริโอ มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ แต่วังน้ำเขียวเนี่ย บรรยากาศอากาศมันจะดีมากครับ
น้องอีเห็นหมอกไหมตอนไปวังน้ำเขียว
มีอะไรนะครับ
หมอกลงอะครับเคยได้
บอกตอนที่ผมไปเมื่อปีก่อนเนี่ยกำลังเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละเป็นช่วงต้นธันวา นะครับก็ ผมไปพักที่รีสอร์ทชื่อว่าเดินดินดูดาวนะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ทอยู่บนภูเขาเลย วันนั้นเป็นวันที่ลมหนาวมาวันแรกพอดี เรียกว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมนอนแล้วแบบ
ไม่ป้าเห็นหมอกตอน
ลมมันพึบพับพึบพับตลอดเวลาเหมือน
ป้าเห็นหมอกตอนกลางวันเลยตอนบ่ายๆ
<laughs> ใช่ครับ
นอน
หมอกลงเลยตอนบ่าย
หมอกก็ลงด้วยลมก็เย็นมาก
ตอน
เขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน ที่นั่นโอโซนจะดีมาก จริงๆถ้าเกิดใครอยากไปสวิตเซอร์แลนด์แต่ ยังไม่มีตังค์หรือยัง ไม่สามารถไปได้หรืออะไรเงี้ยผมว่าไปวังน้ำเขียวผมติดใจอยากจะไปอีกนะครับ แค่ระหว่างทางเดินที่ระหว่างทางที่เราขับรถจากเขาใหญ่ไปวังน้ำเขียวเนี่ยอากาศก็ดีมากแล้ว อยากให้ไปกันรับรองจะติดใจยิ่งไปช่วงนี้เนี่ยเลิศขอบอก อากาศดีมากครับผม ตอนนี้อีกไกลไหมครับพี่
ไม่ไกลมากแล้วครับ
ไม่ไกลแล้วใช่ป่ะ
พี่เสือจะพูดอะไรเล่นเปล่า
ครับ
พี่เสือจะมีอะไรแนะนำก่อนที่จะเข้าเพลินวานไหมครับ
ไม่มีแล้วครับกำลังเพลินเลยผมกำลังเพลินเลย
หรือว่า
ผมก็พูดไปหมดแล้ว
ว่า
เดี๋ยวนึกอะไรออกอีกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ